ตื่นเต้นอะไร อยากจะถ่ายเลยว่าอัด ถ่ายของมึงจะถ่ายอ่ะ แน่ใจจะถ่ายอ่ะ อะไร เอ้ยอัด
ที่มา อยู่แต่ตอนนี้กับ อยู่เป็นแต่
อโย
ผมก็
อะมึงกากกาก
มา ตาม
จำชื่อ
ได้
เหรอ อะไรเราอะไร สีอะไร ตึงตึง เหมือนเด็กเลย
เล่นไม่ครับ ค่ะ
แล้ว
ไม่ได้ ไม่แม่ ของ ซึ่ง
เหรอ พูดดีๆดิอัดคลิปอยู่นะ อะไรบอกว่าอัดคลิปอยู่นะพูดดีๆ ชื่อโรงเรียนหมด
หญิง นี่ เอาไป
ทำอะไรอะไรทำอะไร
คน
อะไร อะไร ทำอะไรอ่ะ มาฆ่าดีรออยู่เนี่ย
เรา
What?
ขอ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ไง อัดมาเหรอ